ตอนนี้ที่จังหวัดสงขลานะครับพบโรคลัมปีสกินระบาดในพื้นที่บ้านอ่างทองหมู่1ตำบลทุ่งหวังอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยมีวัวติดเชื้อแล้ว19ตัวนะครับโดยในวันนี้นายชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาพร้อมด้วยนายสัตวแพทย์ชัยยาปัญญามงคลปศุสัตว์อำเภอเมืองสงขลานายสัตวแพทย์ณัฐชัยวรสุดหัวหน้าด่านกักกันสัตว์สงขลาและเจ้าหน้าที่จากกรมปศุสัตว์นะครับได้ร่วมกันลงพื้นที่บ้านอ่างทองเพื่อแก้ปัญหาและควบคุมการระบาดของโรค ลัมปีสกินซึ่งขณะนี้ได้มีการระบาดขึ้นในพื้นที่บ้านอ่างทองนะครับซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าขณะนี้มีวัวติดเชื้อแล้ว19ตัวซึ่งวัวที่ติดเชื้อทุกตัวกำลังอยู่ในระหว่างการรักษาและควบคุมโรคไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นนะครับนายสัตวแพทย์ชัยยาปัญญามงคลปศุสัตว์อำเภอเมืองสงขลาเปิดเผยว่า เริ่มพบวัวป่วยด้วยโรคลัมปีสกินตัวแรกเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาและแพร่เชื้อขยายวงกว้างจนถึงขณะนี้มีวัวติดเชื้อที่ตรวจพบทั้งหมด 19 ตัวนะครับพร้อมกับใช้มาตรการในการรักษาป้องกันและควบคุมโดยได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านนำตาข่ายมุ้งมากัน ให้กับวัวที่ติดเชื้อนะครับพร้อมกับฉีดยาฆ่าเชื้อและแมลงเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนอกจากนี้ครับยังมีมาตรการประกาศกำหนดเขตโรคระบาดชั่วคราวชนิด โรคลัมปีสกินในโคและกระบือนะครับในพื้นที่บ้านอ่างทองหมู่1ตำบลทุ่งหวังเป็นเขตโรคระบาดชั่วคราวนะครับห้ามไม่ให้ผู้ใดเคลื่อนย้ายสัตว์ ชนิดโคกระบือหรือซากสัตว์ออกเข้าออกพื้นที่หรือผ่านภายในเขตโรคระบาดชั่วคราวเป็นเวลา1เดือนเพื่อสกัดการแพร่ระบาดของโรคนี้นะครับทั้งนี้อาการของวัวที่ติดเชื้อโรคนี้จะมีน้ำมูกและน้ำลายไหลมีตุ่มขึ้นตามตัวซึ่งหากสังเกตเห็นอาการดังกล่าวให้รีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนายสัตวแพทย์ชยาปัญญามงคล ปศุสัตว์อำเภอเมืองสงขลาพูดถึงสถานการณ์ของโรค ลัมปีสกินในพื้นที่บ้านอ่างทองครับ
ตอนนี้มีการแพร่ระบาดหนักไหมฮะที่นี่จำนวนเท่าไหร่ที่เจอ
ตอนนี้มันเป็นลักษณะทั้งหมดที่ยอดมาวันนี้มีอยู่ เพิ่มมาอีก11ราย ก็ประมาณ12ตัวแล้วก็เมื่อวันที่28ก็28มิถุนายนที่ผ่านมาก็ มีอยู่7ตัวตอนนี้หาย ไป7ตัวแล้วครับเพิ่มใหม่วันนี้ก็ไปนี้ วันนี้ก็ออกไปรักษาหมดแล้วทั้ง
อือฮึ
พ่นยาพิษสังกับ ของตำบลทุ่งหวังแล้วก็เกาะแต้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับนอกจากมาตรการควบคุมแล้วก็รักษาลงพื้นที่รักษาเนี่ยเรามีมาตรการปิดพื้นที่ด้วย
ตอนนี้เราก็สั่งกักบริเวณหมายความว่าประกาศพื้นที่เฝ้าระวังโรคทั้งจังหวัด แล้วก็กัก สั่งกักสัตว์เคลื่อนย้ายห้ามเคลื่อนย้ายเข้าออกในจังหวัดสงขลาทั้งหมด คือไม่สามารถเคลื่อนย้ายเข้าออกนอกในจังหวัดสงขลาได้ตามระเบียบ
มีอะไรอยากจะแนะนำกับเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวว่าให้สังเกต
ตอนนี้สิ่งที่อยากจะให้แนะนำก็คือให้เกษตรกรนี่ป้องกันที่ที่สุดคือการกางมุ้งให้กับสัตว์เลี้ยงถ้ามีศักยภาพพอนะฮะเพราะว่า ตัวเป็นพาหะก็คือพวกเหลือบพวกริ้นพวกแมลงพวกนี้เป็นพาหะไปกัดตัวที่ป่วยแล้วก็ไปแพร่เชื้อให้กับตัวที่ยังไม่ป่วยเป็นการแพร่เชื้อกับสัตว์ปีกด้วยกันในวงรัศมีกว้างเราไม่สามารถควบคุมได้ว่าจะไปไกลได้แค่ไหนแต่ส่วนมากสัตว์ปีกไปไกลมาก น่าเป็นห่วงครับแต่ว่าเลยแต่ว่าผมคิดว่า ด้วยของกรมปศุสัตว์เรา ก็ มีงบประมาณที่เพียงพอในการดูแลรักษาทั้งเราของงบประมาณจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นคนสนับสนุนเรื่องเวชภัณฑ์ ช่วยให้เราได้ดำเนินการได้สะดวก เราไม่น่าห่วงคิดว่าเอาอยู่ครับ